ครับผมวันนี้ครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบๆผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ พาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ เพิ่งเกี่ยวเลี้ยวไปนะครับ สำหรับ พันธุ์ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ กขยี่สิบสี่นะครับหรือว่า สกลเจ็ดสองนะครับ ครับลักษณะเพิ่นก็จะ ประมาณนี้นะครับเม็ดออกจากสีเข้มๆในจังหน่อยนะครับนี่ครับบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเก็บเกี่ยวมานะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับเกี่ยวมาสดๆเลยนะครับ บ่หลายนะครับก็คือได้พันธุ์มานะครับบ่หลาย แล้วก็ปลูกในแปลงทดลองอยู่สองไร่หน่อยนะครับสองไร่ นะครับก็ได้อยู่ อันนี้แปดสอบกับอยู่หันอีกประมาณสิบหน่อยๆนะครับนี่ครับ จะทำการตากนะครับ ครับสำหรับสกลเจ็ดสองหรือว่า เอ่อ กขยี่สิบสี่นะครับกับพึ่งเป็น เอ่อ ข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับจริงๆก็มีมากก่อนหน้านี่แหละนะครับแต่ว่าพึ่ง ได้รับรองนะครับพันธุกรรมจากกรมข้าวนะครับ นี่ครับเม็ดออกจากสีเข้มๆนะครับ เข้มกว่า กขหกนานหาเก้านะครับเม็ดจะส่งเลี้ยวกว่าจักหน่อย นะครับละแง่จะห่างกว่านานหาเก้าจักหน่อยหนึ่งนะครับ ความสูงสูสีนะครับ ห่วงจะยาวกว่านะครับ เอ่อจริงๆผมจะ รีวิวนะครับอัปเดตอยู่ ตอนเกี่ยวอยู่นะครับแต่ว่าพอดี บ่ได้เบิ่งนะครับเมมมันเต็มนะครับ เมมเต็มก็พึ่งหู ตอน เอ่อมาจะอัปเดตมารีวิวเนี่ยนะครับว่ามัน บันทึกเป็นวิดีโอแล้วมันบ่ได้นะครับก็เลยต้อง เอ่อ มารีวิวตอน จะตากเลยนะครับ จากก้อนหน้าก็มีการรีวิวด้วยครับสำหรับ อ่ากขยี่สิบสี่นะครับ หรือว่าสกลเจ็ดสิบสองนะครับ ที่ชัดเจนนะครับเม็ดเพิ่นจะสีเข้มแห้งนะครับเข้มกว่า อ่าน่านหาเก้านะครับพูดครับน่านหาเก้านะครับ สำหรับมือนี้ก็ จะเก็บเกี่ยวน่านหาเก้านะครับ นี่ครับตากได้สามแดดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับก็จะทำการ เก็บเกี่ยวนานหาเก้านะครับแล้วก็จะตากกขยี่สิบสี่ นะครับ ครับสำหรับพันธุ์ต่อไปก็จะเป็น ข้าวหอมสยาม นะครับ ที่ได้ เก็บเกี่ยวและก็รีวิวนะครับสำหรับ สกลเจ็ดสองนะครับ นะครับพันธุกรรมหรือว่า ข้อมูลเชิงลึกนะครับพี่น้องก็ลองเข้าไปเบิ่งในเน็ตเอานะครับ ครับผมเองก็เพิ่งนำเข้ามาปีนี้นะครับ ก็ได้มาทดลองปลูกอยู่ในแปลงหน้า เอ่อบ่แม่นหน้างามนะครับบ่แม่นหน้าท่ามหน้าลุ่มนะครับเป็นหน้ากลางๆออกง่าไปทางหน้าดอนจักหน่อย นะครับเพื่อเป็นการทดสอบพันธุกรรมเพิ่นนะครับว่า สามารถตอบโจทย์ได้หน้า เอ่อ หน้าดอนได้บ่นะครับหรือหน้า เอ่อท่ามแล้วหน้าลุ่มแล้วมันจะได้ผลผลิตตัวใดมากน้อยกว่ากันนะครับนั่นก็คือสำหรับผมเอาเข้ามาปีแรกทุกสายพันธุ์นะครับ ผมก็จะปลูกในหน้าแปลงที่มันบ่งามก่อน นะครับซึ่งผลก็ เอ่อส่วนตัวแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค นะครับฮวงก็ดีอยู่ครับแล้วก็ อัตราการแตกกอกระซิบก็ต้นขึ้น ครับก็ถือว่าเป็นปกตินะครับปกติ นะครับแต่ว่าท่านเป็นแปลงที่ เอ่อเป็นแปลงปลูกมาตรฐาน นะครับอันนั้นคือจะเป็นการ เอ่อตอบโจทย์หรือว่า ให้พันธุกรรมเพื่อทำงานเต็มที่นะครับโดยปกติแล้ว แต่ละสายพันธุ์ก็อยู่ประมาณยี่สิบนะครับ นะครับสำหรับที่ปลูกอยู่นะครับ นี่ครับน่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ อันนี้กขยี่สิบสี่นะครับ ก็จะ ทำการจัดส่งนะครับแต่ว่าจะเก็บก่อนนะครับ นะครับจะเก็บน่านห้าเก้า นะครับเราก็ จะทำการ เป่านะครับ สองรอบ นะครับจึงได้ทำการแพ็คส่งนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งมา ก็อดใจรอนะครับอีกจักหน่อยนะครับ จักสามสี่มื้อนะครับยังจะแล้วเสร็จนะครับมันจะยังเหลืออยู่หลายขั้นตอนนะครับแต่ว่า สกลเจ็ดสองนะครับหรือว่ากขยี่สิบสี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ นะครับมีบ่หลายนะครับ ก็อยู่ใน ตัวนั้นก็จะมี แบ่งไว้ ให้ ทีมงานเพิ่นแน่นะครับเพิ่นจองไว้นะครับ ครับมีทีมงานพี่น้องเพิ่นจองไว้ นะครับก็จะเปิดแบ่งปันบ่หลายนะครับสำหรับกขยี่สิบสี่นะครับกับพี่น้องหลายคนหลายท่านเพิ่นก็จองตั้งแต่ เป็นต้นกล้าเพิ่นก็มีนะครับก็ เดี๋ยวให้โอกาสหรือว่าให้สิทธิ์เพิ่นนะครับที่เพิ่นจองไว้ก่อนนะครับ สำหรับตัว สกลเจ็ดสองนะครับพี่น้องท่านใด สนใจนะครับก็ค่อยทักมาละกันนะครับ ตัวนี้จะบ่บ่เว้าหลายนะครับเพราะว่า มันมีบ่หลายนะครับ ย่านบ่พอที่เพิ่นจองไว้นะครับสำหรับ สกลเจ็ดสองนะครับหรือว่า กขยี่สิบสี่นะครับ ส่วนรสชาติหรือว่า โน่นนี่นั่นนะครับ ผมเองก็เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ยังบ่ทันได้ลองได้กินนะครับ ต้องรอหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองสีแล้วก็ซิมเบิงนะครับเปรียบเทียบว่า ทุกสายพันธุ์นะครับ ที่นำเข้ามานะครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับว่าเป็นรสชาติเป็นแนวใด นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการ อัปเดตนะครับแล้วก็รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าตอนนี้กขยี่สิบสี่ นะครับ หรือว่าสกลเจ็ดสองนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการตากนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอน เอฟ ซี นะครับไว้ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตบาดค่ำลุยแดดนะครับ นะครับลุยแดดตากเข่าก่อนนะครับเพิ่งเกี่ยวมานะครับ เกี่ยวมาแล้วก็จะตากเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ